เป็นตะมันดีขนาดเด้เบิ่งส่งไก่แม่ไข่มีเปียงมันพร้อมนี่โซฝีมือเองเด้อครับพี่น้องเมื่อตะเก่ามีแต่ยายปางอันพี่มองนี่ก็เป็นนี่
เออดีครับนี่โอเมนใหญ่แล้ว
ชั่วโมงนึงแล้วได้ครับ ตั้งเวลาไว้
อู้ยนึ่งไก่บ้านๆครับผม
คิดว่าแซ่บแน่นอนล่ะครับพี่น้องคันเฮาเสิร์ฟตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมเข้าไปหอมแต่ที่รู้เอ้ยเบิ่งพี่น้องความมัน
หอม
นะ
ค่ะแต่มื้อนี้
เอาโลดเปล่า
ให้พี่ตั้มมาสวัสดีให้พ่อตั้มหน่อยครับ
สวัสดีครับ
พี่เปา
นี่ครับ
นี่
สอง
อันนี้ครับผม สวัสดียามตอนแรงๆครับ
ที่โดนถ่ายรูปเด้อ
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ว่าละนึ่งไก่ครับ ซื้อไก่มาจากตลาดครับพี่น้องนี่ เป็นตะมันดีขนาดเด้เบิ่งส่งไก่แม่ไข่ มีเปียงมันพร้อม นี่แหละครับเครื่องปรุงก็ได้ใจปางปัญหามาไว้ท้า มีโหซิเคอร์เบอร์มะกรูดครับแล้วก็มาคิดแห้งกระเทียมเนี่ยครับปอกไว้อย่างดี แต่ว่าเรา ฟักไก่ก่อนครับพี่น้อง มีมันฟักดอกครับออกเป็นตอนเป็นชิ้นสีใหญ่ๆจังหน่อย
เป็นตะมันดีเนาะครับพ่อ
โอ้ยได้การอะไรลูกเป็น ไก่บ้านธรรมดา เรา เตรียมเบอร์มะกรูดมาให้พร้อมตัวนี่ไหม แต่ว่าเบอร์มะกรูดเฮาก็ได้แล้วเนาะ
เจ้าเก่าเจ้าประจำของแม่บ่นี่ครับ
ขอบคุณหลายๆ แม่นเจ้าประจำ คนนะปอดเราก็เรียบร้อยครับพี่น้องไก่มันขนาดนี้พุ่นนะ คันไก่มันอันนี้โอ้ยหนึ่งแซ่บพี่น้องเลย ไปตามร่องรอย รอยต่อมัน ออกเป็นชิ้นเป็นตอนเป็นขานะนี่แหละครับพี่น้องแล้วนึ่งเป็นขาเลยได้มั้ย นึ่งแซ่บๆกับข้าวแรงกำลังนึ่งข้าวไว้ ใหญ่ปางข้างหม้อเข้าไว้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ฟ้าฝนคือส่งไปแต่ตกอยู่มันนี่ฟ้าห้องหึมๆจักซ้ำเลยแล้วเมื่อเย็นก็ตกน้อยนึงครับพี่น้อง พอลิ้นๆในห้อยพอฮ้อนเอานี่โอ้สนุกฝนปีนี้คือเป็นทรงนี้สนุก มีดสีบางๆจังหน่อยให้มันเข้าเครื่องปรุงครับพี่น้อง โอ้มองนี้แล้วเป็นแต่แซ่บกว่าหมู
อ๋อ หมองไอ้
<laughs> ติดมันอย่างดีเลย
<laughs> สินตัน สินติง
ในการพอนะมันโอบน้ำคาน้ำเพลินนี่มันไก่พันธุ์เด้ครับพี่น้อง
ใกล้บ้านครับแต่ว่า
ไก่บ้านครับไก่พันธุ์ก็แซ่บคือเดียวครับแต่ว่าพ่อน้อยเนี่ยมักไก่บ้าน
ไก่พันธุ์มันมากเลย
หาลางคนเพิ่นก็มักไก่พันธุ์ได้ลูกมันกินง่ายเนื้ออ่อนดีมันดีคน
ไก่อิน
มักนี่คือเดียวเด้
<laughs> อ๋อ
นี่เรามีซอยแล้วนึ่งมัดนี่เลยล่ะครับพี่น้อง เบอร์มะกรูดเราอัดมาเฮยอย่างดีปะเฮ็ดดีไว้แม่ค้านี่
พอดีครับพ่อ
<laughs> ได้การเลยป่ะนี่
เดี๋ยวที่ตำเครื่องก่อนครับบัดนี้ครับ
เดี๋ยวเราตำเครื่องปรุงก่อนเด้อพี่น้องบัดนี้โคแล้วล่ะ
ป๊าด
โอ้โห
เต็มนี่หมอกกอกเลย
พอดีพอดีกับกระซาม
<laughs>
<laughs>
เราว่าเราอยากกินแกงผัก
เทิงละซอยตำเสื้อเทิงละซุปทุบเสื้อนำนี่ครับพี่น้อง ซอยเบอร์มะกรูดก่อนเด้อพี่น้องนี่นะ ซอยเบอร์มะกรูดตำเสื้อมันจังหอมดีครับ โอ้เบอร์แก่จังหน่อยนี่แหละยังหอมดี ตำมาคิดก่อนเด้อพี่น้องนะยายปางจัดมาเถอะเสื้อมัดนี่แหละครับมัดจานนี่แหละ โอ้มาคิดขึ้นหยาบแต่ใหญ่มีได้เอาตาแดดบ่ โอ้มันแดดมือเนาะตาเนี่ยเด้อ ตะไคร้เบอร์มะกรูดลงไปครับพี่น้องบ้านนี้ กระเทียมลงทีหลังมันยังมาตำง่าย ขาดไม่ได้เด้อครับพี่น้องนึ่งไก่ต้องเสิร์ฟกระเทียมนำมันจังหอม เมดนี่แหละครับ เบอร์มะกรูดนี่ก็ทับปกทั้งเทิงครับกับตะไคร้นี่ โอ้ยฝนตกอีกบ่ กัน
อ๋อเป็นผู้จัดการบ่ครับพ่อครับ
เพราะเราเป็นคนไซ
สวัสดีค่ะ
ผู้จัดการต้องจัดการมา
อ้าว ก็ได
มื้อนี้
้
โซฝีมือเองเด้อครับพี่น้องมือแต่เก่ามีแต่ใจปลางัน
เฮ็ดจักเที่ยนะวะ
ป รุงสู่กินแต่ว่านึ่งยามเลยมีพิษหวังจากเธอเด้ครับ
ก็เผ็ดแล้วหอมปานนี้เนาะ
เครื่องปรุงครับ ตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมครับ บางครั้ง ก็เสื้อข่านำอยู่ครับแต่ว่า
เออ
รู้สึกว่าเสื้อข่านี่มันจะเนื้อมันจะออกจืดๆจักหน่อยครับมันมีคือต้มส้ม
อ๋อ
พ่อก็เลยมีเสื้อมันฮะ
ทุบข้างในเด้อนี่
อร่อยบ่
คนสิจำนะ
จำได้เป็นบางอย่างเนาะพี่น้อง
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
นี่ก็โปกลงไป
พ่อเฮ็ดใส่นี่ก็ยังขายขยำบ่ครับพ่อครับ
แมน
อืม
บัดนี้พ่อก็ละเซอ เครื่องปรุง
ครับ
ยายปางว่าน้ำปลาน้ำเด้อเราอะในตัวว่ะนี่ ชีด น้ำปลา
น้ำปลาเข้มๆครับผม
ว่านึ่งไก่มันต้องเอ็ดสีเข้มๆไว้จังหน่อยครับพี่น้อง เก๋อครับอันนี้
เข้มมันผลสดน้ำบ่ได้ได้เท่าหนึ่งไข่
แม่นบ่เอาพอดีเนาะสันเอา
พอดี
โอ้ ยินแต่ว่ามันสีเข้มๆจังหน่อยได้เท้าแล้ว ได้ตัว
ถ้ามันผลว่าจะสดน้ำได้ไหม
สุรสครับพี่น้องนี่ ผงสุรสครับ พอดีลงโต
จนมามันนุ่มเลยตัวนี้
อ่ะป่านนี้ละขลุ่นให้มันเฮาเดียวก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย คั่นให้มันเฮาเดียวจังหน่อยก่อน
ปรุงแล้วบ่เท่า
ไว้เรียบร้อยแล้วได้ใหญ่ มีจางกับเข้มสองอย่าง ติดไว้
เข้มหน่อยจัง
คันแห้งไม่ได้ได้พี่น้องยันถืออัน มองกับกระดูกมันปักมือ ยายปางได้เสื้อน้ำจังหน่อยอยู่บ่ หอยเอามาแม่สัญญา อันนี้ติต้นตำรับอยู่พี่ละครับยายปาง
ความนั้นก็ว่าได้เฮ็ดให้กิน
<laughs> โอ้เสื้อกระบวยน้อยนึงบ่
แม่นนี่เด้
มันยังได้สดน้ำเนาะเอาโอ้แม่นความเอาโอเคป่ะ
แม่น
โอ้ยแบบนี้เอา จองมาขลุ่นเอาเลยก็ได้เนาะ หอยเอาเกลือมาเสื้อยังน้อยกันนะสัญญาคำว่าสหันลืมว่ะ
ถามมันเน่า มันเฉย
เมื่อนี้แกะสูตรจากยายปางครับ เกลือจังไหมเกลือจังไหม นี่แหละมาลงตัวเลย พอเติมน้ำเข้าไปก็ต้องเพิ่มเกลือน้ำจังหน่อยครับแล้วได้ลงตัวสูตรของมัน
หัวเข้าคือน้ำ
คัดหัวข่วยบ่ครับพ่อ
แม่นนั่งหึงแล้วคัดหัวโค้ยหัวเข่านี่นะครับพี่น้องผู้ไทยเพิ่นว่าหัวโค้ย นั่งหึงจะแน่จังน้อยได้พอน้อยก็ได้ เอาบาดนี้ปิดเลยยายปัง เอาโอ้ก็ดีเถอะโอ้
ไว้ละเอียดคือเจ้าของ
แสดงว่าซุปไว้ลองเบิ่งก่อนว่านี่
นี่แม่นครับครับ
ครับผมได้เผลอครับ
ไอ้ดิน
ดอกไม้
ไอ้ดินและดอกไม้
ดอกไม้โอ้ไปเก็บสิเลยละ
เก็บเก็บวงกลาง
นี่เขากระทะเก็บวันศิลดอกไม้
สวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับก่อนครับผมเร็ว
ทุกครับก่อนครับ
เอาครับผมก่อน
สวัสดีครับผมสัน
สวัสดีครับแฟนคลับก่อนลูก
เอาว่าเหมือนกันนะสวัสดีครับผมั
เอาคร บครับผม ครับ
ร้าน ตาน้อยครับสัน
โบดจากว่าคักอยู่เนาะ
แล้วคักอยู่พี่เคยไม่การอยู่ครับ พี่มองนี่ก็เป็นนี่
ดีครับได้โหเป็นไงแล้ว
นี่น่ะกูนี่ก็ละเป็นนี่
กู้ กู้มั่นแล้วบ่ครับพ่อครับ
ฮะ อันเล่าว่าเหรอคือมันทิมไหมลูก
อ๋อ
มันลุกลุงล่างลุกลุงล่าง
แต่ว่า นี่พันธุ์นี้มันมีเป็นนี่
ติดไว้
เป็นโหเนี่ยพันธุ์นี้ครับนี่
ล้อมไว้
อืม
แต่ว่าสีเหลืองน่ะเป็นนี่ อันนี้พันธุ์สีเหลืองนี่ ที่เราขึ้นมาบางอย่าง เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งก่อนนี่ครับ ปุพร้อมเดียวเด้แต่ว่าซุ่มนี้เป็นโหเนี่ย มีแม่นว่าอันนี้แม่นปุดอกครับคือลกขายไปครั้งนึงแล้วบัดนี้ซุ่มที่เหลือที่มันเหลือโหเล็กๆน้อยๆมันเป็นติ่งขึ้นมาครับมันก็ใหญ่บ่นะโหมัน เอาเพื่อนน้องจอมไปบางยา 3-4 โหรุ่นนี้แหละ นี่เด้ละคดเงานี่ครับพี่น้องเบิ่ง
อันที่อัน ในมาจากพ่อรุ่นบ่ครับ
แม่นลูกพันมานำพ่อรุ่นนะได้การนี่เด้ ถ้าดินโพงผู้ยุนั่นนี่นี่คักโลด โอ้ <laughs> ขี้ดินดีน้ำป่าพี่น้องเอ้ยขอโทษหลายๆ เนี่ยนะ ขนาดมัน เกิดหลำครั้งสองเลยครับพี่น้อง
ได้อีบ่
ได้พี่เคยได้คุ้มมอง ขั้นพันนี้นะได้ขั้นสีเหลืองนะ
นี่ขายครับผม โลละ 30 บาทครับ
นี่เด้ครับ <laughs> ขนาด
ควรไปขายบ่ครับพ่อครับ
ต้องว่าแล้วก็ตาสุกิจเอาไปขายพี่เคยไปขายเอาไปขายในพี่เคยฮะน่ะนี่โอ้โหงามดิ โคตรได้แล้วก็แพ็คถุงไว้เพื่อ ต้องการกับมาเอาพูดอ่ะ ต้องเอาดอกเสียมมาโคตรจับเจือนี่นอนี่ ในการอยู่นี่
นี่สมจิตบอกว่ามันหกครับผมก็เลยว่าจะฮื้อขึ้นเก็บครับผม
พี่ด่าเตะเอาอยู่อ่ะเนี่ยอยู่พี่เคย
<laughs> อันนี้ครับ เป็นแก่งเด็กๆครับผมมื้อนี้ได้เวียกได้งานครับมื้อนี้
วันนี้
เอาพี่ออมสวัสดีแล้วบ่ครับผม
เมื่อกี้ผมเล่นเปตองเสัร็จไปครับพ่อตั้มก็เลยให้มาตัดกระดาษครับ
คร บ อัน ครับพี่พิมพ์สวัสดีแล้วเหรอครับ
ลืม
ครับพี่จะต้องสวัสดีแล้วครับ
ระวัง
นี่ครับพ่อดีให้เด็กๆมาตัดกระดาษเป็นเศษกันกระแทกให้ครับผม
เสียการกระแทกดูสิ
ได้เวียกได้งานครับวันนี้ครับ เฮ็ดหยังล่ะครับแม่ครับ
แกงผัก
<laughs>
แกงผักอันกฐินหน่อยกินเพิ่นว่าเพิ่นจะกินแกงผัก
แกงผักให้นะ แกงผักให้ลูกสาวครับผม
สดร้อนๆเพิ่นว่าซั้น
<laughs> แกงผักเป็นเมนูประจำของคนภูไทยเลยครับผม แม่ได้ผักยังนี่ครับนี่
ผักบักบวบเนาะผักบักบวบแดง
โอ้
ก็ใส่กับผักอีตู่ใส่แงะก็พอแล้วนี่บ่ได้ใส่หลายอย่างเดะ
ครับ ยอดบวบครับผม มันนี่ไฟดับครับนี่
เขาเจ้าซ่อมไฟพี่น้องจักฝนตกทางใดดอก
นี่ครับเดี๋ยวน้ำเดือดก็มาใส่ผักครับผม
รอถ้าใส่ผักบ่ทีนี้ บ่ได้ใส่หยังหลายอย่างเด้อแกงผักผู้ไทย บ่ได้มีปูมีปลาใส่แต่ผู้ลาว
โอ้พี่ตาม
นั่นสูบอยู่ในครัวนะ
วันนี้แฟนไม่มา
โซดามาเอาอะไรครับ
หลานครับพี่น้อง
มาเอาอะไรบอกพี่ตั้ม
หลานชายน้อย
เอาตุ่ม
โอ๊ย ยายฟังว่ามันเป็นมันนอนกลางเว้น มันตุ้ยแล้วว่างหนึ่งกำพอดีแล้วว่างหนึ่ง
ฮะ
ตอนนี้นอน
เปล่าผมถอดเสื้อเฉยๆมันเลยดูนี่
วันนี้ผู้สาวไม่มาบอกวันนี้
ฮะ
ผมถอดเสื้อเฉยๆมันเลยดู
ฮะ โซดา
ครับ
ผู้สาวไม่มาบอกวันนี้
ไม่ได้มาไม่มี
เฮ้ยเห็นอยู่นะ
ตามมาตัวยายเถอะ ไปเอาไป
หอมห่วยๆ เรียบร้อยแล้วครับผมแกงผักครับ นี่ครับระหว่างรอนึ่งไก่กับ ฝนตกรินมาจักน้อยหนึ่งครับผมพ่อได้ให้
ภรรยาในหม้อ
เป้าเอาเอ้ย
หญ้าซุ่มแล้วครับ นี่นะครับเบิ่งนะครับ
โอ้หม้อเป่า
วันนี้ก็ละนึ่ง
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนึ่งไก่นะครับผม ได้การหรือบ่ครับพ่อครับ
ว่ามันสุกแล้วล่ะพี่น้องชั่วโมงนึงแล้วได้ครับ ตั้งเวลาไว้
โอ้ย
ขนาดกิน
โอ้ แต่แซ่บว่าพี่น้องเดี๋ยวผงฝาหม้อก่อน
นึ่งไก่บ้านๆครับผม
โอ้
เมื่อกินแต่หลายมื้อแล้วเฮาก็ได้
โอ้คือมันเถอะลูกมึงเนี่ย โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเลย
นี่ครับสเต็ปนึ่งไก่สดสดน้ำครับผม
โอ้เป็นไก่บ้านนะ แต่ว่าขาดสีสันหน่อยเดียว
ยังครับพ่อ
ขาดสีสันหน่อยเดียวลูก
ใบกูดบ่ครับพ่อ
มีแม่นเพราะว่าไก่เฮาซื้อมาจากตลาดเพิ่นมีได้ล่นเด้
อ๋อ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  อ๋อ
คันเฮาเอ็ดโคเองนะ
เขาล่น
เราขนแล้วไปล่นไฟจังหน่อยมันออกสีเหลืองๆโอ้ย แต่ว่าอันนี้คิดว่าแซ่บแน่นอนล่ะครับพี่น้องหามีท่านได้ซิมมาปรุงลงซะก่อนเนาะ
ฟึบ
แต่ว่าเพียงว่าสีสันมันออกขาวๆจังหน่อยสินะ
ฉันก็สินึ่งมัน
โอ้ลืมออกมา
ห่อนนะครับพ่อครับ <laughs> เดี๋ยว
เบอร์ไหมไม่รู้
ต้องเอาอันใบข้าวก่อนครับ
เบอร์ข่าคือเก่าละ
นี่ครับใบข้าวหมู่นี้เริ่มซอยเข้าเรื่อยๆครับ
เราสนับสนุนเราจน
นี่อ่ะ
โอ้ยหอมห่วยๆอีหลีครับพ่อ
หอมสมุนไพร
ห่วย
คันห่อเสื้อตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมเข้าไปมันหอมเธอได้รวย เอ้าบาดนี่
จงขาไว้ใช้หลังนะเจ้าค่ะ
ครับพ่อครับ
ตักไว้ทานลูกสาวก่อนเด้อครับพี่น้องกระถินน้อยเพิ่น มีท่านแข็งแรงพอ
อืม
ไว้ทาจากขาก่อน
เว้า
<laughs> ฝึก
ก็เลยไม่ได้มาออกคลิปออกกองนำก็ดอครับเมื่อ
อดเอาอดเอาพี่น้อง
คันเมื่อเลยได้แห้งได้ลงมาออกนำครับ เดี๋ยว
กำลังฝึกวิทยายุทธอยู่ครับผม
เอาเครื่องในเพิ่นเอาเดี๋ยวพอ
<laughs> เอาไปมื้อต้อนบ่ครับพ่อครับ
ขอจักเป่งหน่อยเด้อ
อ้าวพอหน่อยก็ได้
แต่ว่าเพิ่นว่าผู้ใดกินตับนี่น่าสิน่าแหล่เด้ครับ
เอาไปจัก สองเป่งเนาะ
เครื่องโตเด่น
เออคือว่าก็
โอ้ไก่มันมันดีตัวนี้
แต่ว่าก็บ่ได้มันเกินนะครับต้องว่าแต่
นี่ พอดีแซ่บรวย
แม่นนั่นน่ะมันพอดีแซ่บนั่นน่ะ
ว่าคันเป็นไก่บ้านนี่ <laughs> โอ้โฮ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องความมัน
นั่นน่ะ น้ำ
ดะ
อ
มันคาตะเบิ่งยังหันพอหน่อยเห็นมากิน
ืม
มันหิวแล้ว
มันเป็นตาแซ่บซะเนี่ยหาไม่ทันได้ซิมดอก
ตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งเอ๊ยบ่แม่นครับ 6:40ครับพ่อสิทุ่มหนึ่ง
จักหน่อยก็ทุ่มแล้วเด้ลูกเอ้ย
หนึ่ง หนึ่งสดน้ำพี่น้อง อ่ะยาย
เข้าสเต็ปอีหลีครับพ่อนึ่งซดน้ำ
ไล่เป็นคนนี่เด้อ มาซิมก่อนได้อพี่น้องบัดนี้
จัดเลยครับพ่อ หมักเอาหล่อเราบ่ได้เนาะครับ
ซิม มันละอยู่ในเครื่องในหั่นล่ะลูก
ซดน้ำก่อนเลยครับผม มาแรกแหกมัน
พอหน่อยแล้ว
จางเข้มก็สิได้รู้นำน้ำนี่แหละครับ แต่ว่าหอมแซ่บเป็นตา
พอหน่อยแล้วสิมักสดน้ำ นัวบ่เฒ่า
พอดีเป๊ะบ่ครับพ่อ
โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องแซ่บ
เอ้ย ถ้าแม่นไทตำเฮ็ดนี่ต้องก็บ่เป๊ะมั้ง
นะ
เรื่องยังอุ่นให้เรากิน
โอ้คือฮ้อนแต่พี่น้อง กินน้ำพร้อมฮ้อนฟ้อนพร้อมเมานี่แหละมันยังไม่แนว โอ้โหเปื่อยดีแต่ว่า โทษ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 
จำน้ำปึ๊บ อืม
สุดยอดเลยพี่น้องมาเด้อครับทุกคนครับ
นี่ครับพ่อน้อยฉีกให้แม่ปางครับผม
หนังเฒ่าหนัง
มักหวายคือมักเหนียวแสบแท้ใหญ่
<laughs>
ฮ้อน
คือว่าเรา
ที่จริงให้แม่ปางซิม
ทนความร้อนไม่ได้ เลย
ชิม
ฝีมือ
สีไหมท้า
ฝีมือพ่อใหญ่หน่อย
พ่อน้อยครับผม
โอ้ยค่อยก็เคยเอ็ดคือเดียวได้ใหญ่ แต่ว่าได้เมแล้วก็ไซเม <laughs> เป็นก็ทำท่าว่ามีเป็นไว้ก่อนนะเนาะพี่น้อง
ดึงจังหวะเดี๋ยว
เป็นซะเลย
อืม
น่า
แซ่บพี่น้องแซ่บ
เว้าแล้ว
แซ่บอยู่
มาครับพี่น้องทุกคนครับ
พ่อน้อยปรุงถึงพริกถึงขิง
ว้ายมีต้องห่วงดอก
แจ่วปลาย่างครับพ่อแจ่ว
ปลา
มาไ
ปลาข้อย่างครับพ่อ
ย่าง
ด้เว้าสู่พี่น้องฟัง นี่พี่น้อง เป็นแจ่วปลาย่าง
น้องแอม
ลองกันนะ
สินค้าสิเอามาทดลองครับสิเอามาขายครับผม คันเรากินแซ่บแล้วเราก็คิดว่าคนอื่นก็สิบ่ <laughs> เป็นจั่งใดครับพ่อ
แซ่บลูกเขาได้โลพักนะครับเนาะ
อืมครับ ฮ้วยคันแม่นตำบ่นั่นตำนำเอาแล้วนี่ ช่วงนี้ต้องพึ่งแบบว่าลดการกินมันกินหยังซื่อๆ
นี่แกงผักมาบวบเหลือลูกสาวกินครับพี่น้อง เพิ่นเยอะกินแกงผักนี่ เพิ่นก็กินมาจากเครื่องนึงนี่
เราไปกินผักเราอยากกินผักแม่ก็เลยไปหาเล็มให้
ช่วงนี้เพิ่นพักผ่อนครับ จำน้ำโนโน่กันได้อพี่น้องแซ่บขนาด โอ้
แซ่บครับ
ได้การบ่ลูก
ได้การครับพ่อ
มาเด้อเนกเอ้ยปุ๋ยเอ้ยนึ่งไก่ได้ลูกเอ้ยมื้อนี้
ไอ้ปุ้ยมักมันหยังล่ะปุ้ยมันบ่มีกลาง
โอ้เปื่อยพอดีได้มาตรฐาน ฮอดเวลาก็ห้องรถเนาะแมงตะโลด กูไทยห้องแมงตะโลด
เราเอิ้นมันม่วง
ไก่ตัวนี้แม่ซื้อมาจากบาทครับ
180บ่ลูก
อืม
ซื้อไก่นำเลาบ่พลาดจักเทื่อเดะ
มันแซ่บว่ะ
แต่ว่าแบบว่าคันแม่นร้านอาหารเขาเจ้าเฮ็ดเมนูนึ่งไก่นี่แต่ว่าก็เป็นเมนูที่แบบ ที่เด็ดๆของ
แม่น
นั่นได้อีกเดะครับ
อยู่ตลาดคลองถมเขาเจ้าเฮ็ดนึ่งจั่งซี้ล่ะเพิ่นหั้นเอาไก่พันธุ์มาเฮ็ดเนาะ
อ๋อ ไก่พันธุ์มัน <laughs> ไก่พันธุ์มันก็
เพิ่นสิเฮ็ดสมุนไพรจั่งซี้ล่ะก็ได้ขายดีดีเดะ
โอ้ย
แม่นบ่ครับแม่
แม่น
ปลายปีมันสุดยอดเลยพี่น้อง
เลาก็สิตัดเป็นเฟียงเป็นเฟียง
อืม
ที่เน้นเลาสิดี เพิ่นสิเอาไก่พันธุ์ตัวน้อยน้อยน่ะมาสับสับแล้วก็ หมกหมกเฮ็ดคือเรานั่นล่ะ
อืม
ปรุงสมุนไพร
กูข้าวเจ้าเนาะลูก
แม่นครับพ่อ
กูมาข้าวเจ้านี่เฮาเดี๋ยวเลยเนี่ย
บักหล้าแหล้วมันมักกินข้าวเจ้ากับ
แม่ครับ
น้ำพริกนรก
ม่วนบ่พี่น้องเสียงแมงอันนั้นละแมงง่วงละครับ
แต่ว่าบางคนก็มีผู้คอมเมนต์ว่ามักอยู่เดะครับพ่อ
เป็นธรรมศาสตร์ตลก
แต่ว่าฟังไปหลายๆคลิปเดี๋ยวสิบ่มักเองครับ <laughs>
มันหาฟังยากเด้มันมีค่อยหลายก็ได้แมง เปิดไฟแมงดาวังหันนั่นไม่ได้แมงดาจักโตพี่น้องแต่ว่าได้แมงอันที่ห้องบางยาได้4โต ถ้าเปิดต่ออีกมันมีมดเสียบ่สนเนาะ
ก็เลย
มันกะโลดอ่ะ
ก็เลยอนุรักษ์ไว้บ่ครับพ่อ
อนุรักษ์พันธุ์มันไว้ไหมลูก
ก็สิหมดอีหลีแล้วคันเราเปิด แต่ว่าโตบักใหญ่ครับ
ตูดไก่ กลไก่พี่น้อง
เอิ้นลูกสาวมากินแหน่นางนุชน่ะ
อ๋อ
เอาเดินหนุดเอ้ย
เป็นกำลังใจให้เด้อนุชเอ้ย
เบิ่งอัน พอน้อยเบิ่งกินอัน ทอด ไส้กรอกบ่เมื่อคืนโอ้เป็นตาแซ่บว่าซั่น
แม่น
ทอดไส้กรอกกับแจ่วแมงดาพ่อน้อย
แม่
ครับแจ่วแมงดาพ่อน้อย
ฝากช่องเอื้อยเลาแหน่เด้อครับช่องอีสานทำกินครับผมเพิ่นเฮ็ดคลิปกินครับ
เพิ่นกำลังเริ่มเฮ็ด มาเด้อมากินนำแม่ปางพ่อน้อยเด้อนุช
ติดตามเพื่อประจำเด้อ
บ่เปลืองแล้วจำน้ำ <laughs> คือแกงปลาแหละ แกงผักเอาแซ่บเลยเด้อ
บ่ามันยับมาคือๆหน่อยเด้อยาย
อืม เราเอาจนสิหมดเรา
แกงผักมะโบกพี่น้อง
แกงผักกำบักใหญ่เราเอาจนสิหมด
สดร้อนๆโอ้แซ่บแต่ว่ามันเย็นแล้วล่ะครับ คือแกงก่อนเอาไปให้ลูกสาวกินก่อนเพิ่น กินข้าวมีทันแซ่บ คือเยอะแกงผัก
มื้อเช้ามันก็สิอยากหยังละ มันมีแนวหาให้กินอยู่
ว่าแล้วพ่อก็เราไปซื้อเบ็ดมาเปลี่ยนใหม่อยู่นำ นางนุช ครับ เบ็ดปลายภูแล้ว โอ้หนึ่งสูตรนี้นี่แซ่บเด้อพี่น้องได้สดน้ำพร้อม
ฝีมือเจ้าของ
ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนคลับ FC ทุกมองทุกบอนเด้อครับ จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
มาครับมาแซ่บๆนำกันเด้อครับ บ่าเฮาท้าไว้นี่